อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะเสียออดแล้วไปเสียออด เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไป ทุกจุดทุกมองปลอดภัย ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำไม่ได้ได้หลายๆขอให้ทีมงานสามเทพจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ต้องเขา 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 ไปได้เฉย เอา
โอ้ยเห็นไปตกอกตกใจ
ไปได้เสยนะครับ จังหวะแรกไปได้รุ่นไหลบาทหนึ่ง เอาละดันโตนะครับ
เอาก็ปุ๊บเจอเดียวหนึ่งบาท อ้าว
วางหางเรียบร้อย ใส่หัวเป็นตัวเดินยังเผาอุ่นเผาอู้ หางดิ ควันยังติดตลอดนะครับ
สูงอยู่ดิ
กลุ่มควันไหลอาร์ต
เบานะสมาชิกนะเบานะอ่ามีคนออกมาอีกแล้ว อ่ามีคนออกมาอีกแล้ว ย่านกรรมการย่านกับไพ่ทำตาพอดีบ่เห็นว่าสั่น
เดี๋ยวหลุดเมฆหลุดควันมาจังเบิ่งกันอีกรอบนะครับ
หลุดออกมาคือตัวใหญ่เถอะล่ะ
มันเป็นลงมาเรื่อยมันก็ที่ใหญ่ไปหาตัว
<laughs>
เบา เบา ร้อยห้าสิบผ่านไป ใส่หัวเป็นตัวโยก หมุนวนตีเป็นวงแคบๆลดระดับเบาๆ ร้อยแปดสิบผ่านไป เดี๋ยวให้มันจิ้มมอไปกว่านี้ก่อน <laughs> สองร้อยผ่านไป
อ่ะนี่เรื่องบั้งไฟพี่น้องเอาเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป
สเตอร์สเตอร์ไป งวกหน้างวกหลัง ไปได้เสย วางหางแล้วเบาอีกตั้งหาก สองร้อย สี่สิบผ่านไป คอยโยกคอยหมุนลดระดับเบาๆ อันเทพกะที่กระดาษมันคือบ่เป็นจังสี
เบาเป็นเบา
แปดสิบผ่านไป ยามเจ้าหันหัวไผ่สิหมายลงโคงเจ้า เจ้ายาลีปังเป่าดาวหน่อยจังคอยลง ให้เจะลงซาซาอย่าลงป่าขาดองอย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนวมอน
บอกเทวดาเบาดีเบาดี
ตามที่คำนวณตามที่เบิ้งนะครับเลขเจ็ดสิบไปหาแปดสิบนะครับ ตามที่เบิ้งนะครับ บ่ฮู้ว่าจะได้เท่าไหร่บ่ฮู้นะครับ นี่คือการกะการคำนวณ กาหีในผ่ากาป่าในน้ำ โอกาสผิดพลาดจะมีน้ำกันนะครับ ห้าสิบผ่านไป เดี๋ยวมึงอยู่ในผ่าเฮ็ดอุดปูดอยู่ เปิดออกกับพ่อเองเนี่ย หกสิบกับพันแล้ว เจ็ดสิบผ่านไป ตามลงมา สามร้อยแปดสิบ
แน่นอนของคน